แม่โดน c เซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินไปมูลค่าหนึ่งล้านบาทรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่แปลกๆแล้วแม่พูดคําว่าแม่ไม่มีเวลาแล้วอะ่ะแม่ไม่มีเวลาแล้วเราแบบพูดกับแม่ว่าแม่ฟังนะลูกคนนี้ทําให้แม่ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ลูกทําให้แม่ไม่ได้เออจะร้องบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นเรานี่คือแบบเป็นห่วงมากก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากเซ็นทรัลเวิร์ลไปเลยฝนตกอะไรก็ไม่สนใจเพราะรู้สึกว่า เราอะก,กลัวว่าแม่มีอันตรายักว่างแล้วติดต่อเข้ามาหน่อยแล้วก็มิสคอลเข้ามาเราวิดีโอคอลหาเขาเลยไหมคะช่วงนี้มิจฉาชีพแก๊งคอร์เซนเตอร์กลับมาระบาดหนักอีกครั้งพร้อมกลลวงใหม่ที่ทําให้หลายคนลงเชื่อโดยเฉพาะวัยกลางคนและผู้สูงอายุมักจะโดนหลอกใช้ความเป็นห่วงปลอมแปลงเอกสารและข่มขูจนอาจทําให้ไม่ทันระวังตัว โดนหลอกสูญเงินเกลี้ยงบัญชีเช่นเดียวกับดาราสาวไดไดออนาะออกมาเตือนภัยกลางวงสัมภาษณ์หลังคุณแม่โดนมิจฉาชีพหลอกเงิน1ล้านบาทพร้อมขอ่มขู่ห้ามบอกใครไม่เช่นนั้นจะเกิดอันตรายและให้รายงานตัวทุกหนึ่งชั่วโมงซึ่งงานนี้ไดไดออนาะก็ได้โทรประทักแก๊งคอสเซ็นเตอร์กลางวงสัมภาษณ์พร้อมวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยจัดการกวาดล้างให้หมดสิน้นคุณแม่โดนคอสเซนเตอร์หลอกให้โอนเงินไปมูลค่า1ล้านบาทเมื่อวัน ก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่ฟังคนอื่นมาเยอะว่าระวัง call center นะระวัง call center นะแล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องตกอยู่ในที่นั่งที่ต้องมานั่งแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับคุณแม่ค่ะเรื่องของเรื่องคือเมื่อวานนี้อยู่ดคือเราทํางานอยู่ตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ,อ,ะอยู่ดีๆก็แม่ก็มีมิส call มาแต่ว่าแต่ว่าเป็นเบอร์ของเบอร์ของเด็กที่ทํางานที่บ้านไม่ใช่เบอร์แม่ รับเป็น3ามสี่ c a l คอเราก็าตกใจว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วโทรกลับไปก็ไม่รับแล้วแม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีเวลาแล้วแม่ไม่มีเวลาแล้วแม่เหลือเวลาไม่มากเราก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะแล้วแ,แม่บอกว่าแม่พูดไม่ได้แม่พูดอะไรไม่ได้เลยมันต้องเป็นความลับนะแม่บอกใครไม่ได้แม่ต,ตกอยู่ในอันตรายเราก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคือเหมือนคือคนแก่เขาก็กลัวค่ะแล้วเขาก็ไม่กล้าพูด ไอ้เราก็ตกใจเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอ,อะไรขึ้นกับแม่เราก็นั่งมอเตอร์ไซค์จากเชนทันเวิด์อะค่ะไปหาแม่ที่บ้านแล้วแม่ก็ปิดบ้านหมดเลยแล้วก็ลากเราขึ้นไปเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวแม่ต้องรายงานตัวเราก็บอกรายงานตัวอะไร mm hmm. ใช่ไหมคะเราก็ mm hmm. ก็เจอว่าเขาต้องแบบวิดีโอคอลรายงานตัวกับมิชชั mm ่น hmm. นะคะเพราะเราย้อนกลับมา mm hmm. ก็คือว่าตอนเวลาประมาณ11โมงค่ะแม่เขาก็ได้รับโทรศัพท์มา mm hmm. บอกว่าเป็นเจ้าหน mm hmm. ้าที mm ่จ hmm. ากค่ายมือถ mm ือค่ายหนึ่ง แล้วก็แจ้งว่าเจ้าของเบอร์โทรศัพท์นี้เนี่ยได้ถูกตรวจสอบว่ามีการฟอกเงินเกิดขึ้นมูล mm hmm. ค่า14ล้านเดี๋ยวต้องขออนุญ,ญาตโอนสายให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วพอโอนให้เจ้าหน้าที่เสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พูดเหมือนแบบบอกว่าเนี่ยคุณถูกใช้ชื่อแอบอ้างไปเป็นบัญชีมา้าฟอกเงินจำนวน1ิล้านตอนนี้คุณคือผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะช่วยคุณอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็คุยจนแอดไลน์แต่ไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าพ mm hmm. อแอดไลน์เสร็จอะคะ่ะ mm hmm. เขาถ่ายหน้าบุ๊คแบงค์มาค่ะ mm hmm. ซึ่งในบุ๊ k แบงค์อะมีชื่อคุณแม่อยู่ mm hmm. จริงๆ mm hmm. นั่นหมายความว่าเขาลงทุนทําเอกสารที่เป็นบุ๊คแบงค์ส่งมาให้คุณแม่ดู mm hmm. เพื่อให้แม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ต้องหาจริงๆ mm hmm. แล้วหลักฐานหลายๆอย่างคือเขามีข้อมูลที่เขาไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไง mm hmm. มา แล้วก็คุณแม่ก็โอนให้หมดบัญชีที่เป็นที่เป็นมือบายแบงกิ้งค่ะเขาโอนให้หมดเลยแต่ว่ามิชั่ชีพเขาก็เก่งนะคะเขาก็มีการกำกับมาตลอดว่าโอนยอดแรกเท่านี้นะยอดแรกเท่านี้นะแล้วมันก็หมดแล้วะค,ะค่ะเขาก็กำกับจนคุณแม่ไปที่ธนาคารแล้วก็ไปขายกองทุนไปแบบอะไรที่แบบ ก็คือก็คือกำกับจนแม่เตรียมเตรียมล้างทุกบัญชีที่มีอยู่โอนให้มิชชัพอชีบ่ะแต่ว่าโชคดีที่ว่ามันติดเคลียร์ลิงเพราะว่าธุรกรรมบางอย่างมันจะต้องมีการมันต้องมีติดการเคลียร์ก่อนอะคะ่ะก็เลยโอนไปแค่หนึ่งล้านบาทแต่ว่าหนึ่งล้านบาทก็ยอดแรกหนึ่งแสาหยอดที่2,330,000สามแล้วก็ยอดสุดท้ายห0 0 0สนบาทซึ่ง พอเกิดเรื่องขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ข่มขู่แม่ว่าห้ามบอกใครถ้าบอกแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายนะจะจับเข้าคุกแล้วก็เขาก็บอกว่านี่อยากจะบอกลูกอเขาก็ไม่ให้บอกเพราะเขาบอกว่าถ้าบอกลูกอะ่ะลูกก็จะต้องโดนไปด้วยด้วยความที่แม่เขาเป็นห่วงเราแม่เขาก็เลยเขาก็เลยพยายามไฟด้วยตัวเองก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามิชชั่นชีพมันร้ายมากเลยนะคะมันก็ให้พุณแม่แรายง,งานตัวกับ,กบมนทุกชั่วโมง ผ่านวิดีโอคอลแล้วก็บอกว่าถ้าออกจากบ้านอ่ะให้วิดีโอคอลไปบอกเขาแล้วเอาโทรศัพท์มือถือไว้ในกระเป๋าเพื่อให้มั่นใจว่าแม่จะไม่บอกใครเมื่อวานนี้ไปหาคุณแม่เขาก็อยู่ในความตกใจแล้วก็คือเขาเข้าใจเขาอ่ะว่าหนึ่งเขาตกใจว่าเขาเป็นผู้ต้องหาเราก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจว่ามันคือมิจฉาชีพสามคือเขาข่มขู่ว่าจะต้องรายงานตัวทุกชั่วโมง เราก็เมื่อเช้านี้ก็นอนอยู่กับคุณแม่นอนอยู่ข้างๆกันนะคะ mm hmm. เขาก็โทรมาตั้งแต่9ก้าโมงเช้าให้รายงานตัว mm hmm. คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณแม่อ่ะถ่ายบัญชีให้เขาเห็นหมดเลยว่ามีอะไรบ้างคะ่ะ mm hmm. แล้วเขาจะพยายามกำกับเพื่อให้โอนเงินทุกบัตทุตางเข้าบัญชีคุณแม่ทั้งหมดนะคะเนี่ยที่เราคุยกันอยู่เนี้ยเมื่อกี้ส5บห้าที่แล้ว mm hmm. เขาก็วิดีโอคอลมาว่าให้มารายงานตัวด้วย mm hmm. ซึ่งก็จริงๆอยากใช้โอกาสนี้ในการบอกกับทุกคนว่า โดยส่วนตัวมองว่าเงินที่มันเสียไปอะคะ่ะไม่มีทางที่มันจะกลับมาอยู่แล้วอะคะ่ะแต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าจะต้องมีผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะคะคนเฒ่าคนแก่อยู่ที่บ้านอะจะต้องมีคนเคยเจออะไรแบบนี้แน่นอนนะคะใครที่มีคนแก่อยู่ที่บ้านแล้วเราอาจจะไม่ได้ไปดูแลเขาอะคะ่ะฝากให้ช่วยส่งแล้วก็กระจายต่อ เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะว่าเชื่อว่าเมื่อวานนี้ไปสถานีตํารวจตอนกลางคืนค่ะประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้ว mm hmm. เขาก็บอกว่าวันหนึ่งค่ะมีประมาณ20่บราย mm hmm. เพราะฉะนั้นอ่ะ mm hmm. ก็อยากให้พี่ๆสื่อทุกคนนะคะช่วยกันกระจายข่าวออกไป mm hmm. เพื่อให้เรารู้เท่าทันนะคะ mm hmm. เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเตือนกันมากแค่ไหนก็ตามนะคะ mm hmm. แต่บางทีพอเราเห็นในกสารแล้วอ่ะมันก็จะตกใจอ่ะแล้วมันมีแอดวานซ์ขึ้นเรื่อยๆคือตอนวิดีโอคอลมี ตำรวจอยู่ในนั้นด้วยเซตติ้งฉากทุกอย่าง mm hmm. เดี๋ยวขอกลับไปที่บ้านก่อน mm hmm. เดี๋ยวจะไปตัดคลิปให้ดูเพราะคุณแม่ก็อัดเสียงเอาไวะคะ้ค่ะแล้วมันก็ทําทุกอย่างเหมือนมากะคะ่ะ mm hmm. เพราะฉะนั้นนี่ก็อยากจะฝากทุกคนว่าให้เตือนคนเท่าคนแก่ทู่ที่บ้านหรือแม้กระทั่งไม่ใช่คนเท่าคนแก่ mm hmm. พวกเรากันเองนี่แหละ mm hmm. บางทีพอเราเห็นหลักฐานมาแล้วมันน่าตกใจอะ่ะเ mm hmm. พราะว่ามันทําหลักฐานมาเหมือนมาก mm hmm. เอาจิงๆก็ไม่ค <mel> <ic int> ่อยดีก็ตอนนี้ก็คือต้องประกบคุณแม่ตลอดอะคะคือออยากจะบอกแบบนี้อ่ะว่าถ้าถามเรานะว่าเราโกรธไหมอ่ะเราก็โกรธนะเราก็หุดหิดแม่ว่าหัวแม่เงินกว่าจะหามาได้อ่ะแต่ว่าเราก็ต้องไม่โกรธเขาอ่ะเพราะว่าถ้าถ้าเรายิ่งไปโกรธแม่เขาจะยิ่งรู้สึกผิดใช่ไหมคะก็เลยบอกแม่เออไม่เป็นไรแม่แบบ เลิฟมัมมี่ฟรีรีฟิลก็หายไปเดี๋ยวลูกรีฟิลกลับให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่กนน็น่าจะรู้หลังจากข่าวนี้ออกเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ตัวก็จริงๆอะ่ะอยากแบบวิดีโอคอลให้เห็นตรงนี้เลยด้วยซ้ำว่าแบบว่าเขาคุยกับแม่ยังไงซึ่งก็แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็แจ้ง ไปตามกระบวนการแล้วค่ะแล้วก็ฝากกับทุกท่านแบบนี้ว่าบางทีเวลาเจอแล้วอะค่ะบางคนอาจจะทําตัวไม่ถูกว่าจะต้องทํายังไงนะคะอย่างแรกเลยอะค่ะไม่ใช่ไปที่สถานีตํารวจก่อนนะคะต้องโทรแจ้งที่1 4 4 1หนึ่งก่อนแล้วก็เล่ารายละเอียดทุกอย่างให้เขาฟังหนึ่งเลยเนี่ยเขาก็จะต่อสายไปยังธนาคารที่จะช่วย ยับยั้งได้หักทันสองก็คือเราก็จะได้เลขเคสมาเพื่อที่จะไปแจ้งตำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นท่ามกลางความตกใจอะค่ะก็ต้องดึงสติกลับมาแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือเราต้องดูแลคนเท่าคนแก่ที่บ้านให้ดีค่ะเราก็อย่าปล่อยให้เขาอยู่บ้านคนเดียวตอนนี้เห็นหน้าน้องๆทุกคนอะก็คงจะรู้สึกเหมือนกันว่าบางทีแม,แม่แม่เขาไม่รู้อะค่ะว่าไอ้โทรศัพท์ที่โทรเข้ามามันคืออะไรแล้วเดี๋ยวนี้มันมันเรียนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะก็ฝาก เรารู้ทันทีเลยว่ามิจฉาชีพค่ะคือจริงๆเพิ่งคือเราจะพูดยังไงอ่ะว่าเราสัมภาษณ์คนมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเราก็พูดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลานี้สือ่อคอยเตือนคนมาตลอดนะคะอยู่งานน้าเซนทันเวิด์ลค่ะกำลังนั่งขายน้ำพริกอยู่ค่ะไปอุดนหนุนได้นะคะเสรลคนี้เนี่ยนะคะเพราะเขาจะเติมเงินให้แม่เพราะฉะนั้นได้มาอุดหนุนได้อยู่น้าเซนทันเวิด์เฮลิคอนเดิร์ตปุ๊เอริวอลกำลังขายของอยู่แล้วเสรลคันนี้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่แปลก แล้วแม่พูดคําว่าแม่ไม่มีเวลาแล้วอะ่ะแม่ไม่มีเวลาแล้วเราแบบคขพูดกับแม่ว่าแม่ฟังนะลูกคนนี้ทําให้แม่ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ลูกทําให้แม่ไม่ได้เอ้ยจะร้องบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นเรานี่คือแบบเป็นห่วงมากมก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากเซนทัลเวิด์ไปเลยฝนตกอะไรก็ไม่สนใจเพราะรู้สึกว่าเราอ่ะกลัวว่าแม่มีอันตรายแต่พอไปถึงเนี่ยก็ก็โล่งใจว่าก็แค่เงิน เพราะว่าอย่างน้อยแม่เราแบบโอเคก็อโทรมาตอนอ๋อไม่ไม่ถึงวันถ้าคือจริงๆถ้าแม่พีแต่บอกลูกสักนิดนึงอะ่ะม,มันจะไม่เกิดขึ้นมิชชัชิพโทรมาตอน1 1บ1็โมง30นาทีค่ะคุณแม่โอนไปตอนบ่ายโมงห้นาทีอยอดแรกยอดที่สองบ่ายโมงห้นาทีแล้วเงินก็หมดอะ่ะเขาก็ไปไปกำกับให้ไปขาย กองทุนขายอะไรก็แล้วแต่ที่แบงก์อีกยอดหนึ่งก็คือ16นาฬกา40นาทีก็คือ4โมงเย็น4โมงเย็นเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกบอกว่าคุณจะต้องกลับบ้านภายใน6โมงเย็นเพื่อไปรายงานตัวหากไม่รายงานตัวเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปจับคุณที่บ้านแล้วก็ให้คือคือทำทุกอย่างผมครูมหมดอะคะแล้วก็ในเขียงก็คือมีเสียงวอเสียงอะไรทําเหมือนเป็นตํารวจทุกอย่างะคะเพราะฉะนั้นก็ ก็คือค่อนข้างเรียนนะคะก็โปรดักชันใหญ่อยู่ค่ะใช้ชื่อย่างนัตอนนี้ที่บอกว่าโทรมาอยากรับสายกำลังคุยกับคุณแม่อยู่ว่าจะรับสายดีไหมเพราะว่าจริงๆก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเออใช้โหใช้วิธีไหนหรอที่จะมาหลอกคนแก่ได้แล้วขนาดแม่พูดไม่ชัดอะค่ะเขาพูดภาษาไทยไม่ชัดเขายังจะมี เขายังมีความอดทนมากพอในการคุยจนกำกับแม่เราให้แอดไลน์ได้<ม>ให้ทำอะไรได้<ม>เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะมากะคะ่ะ<ม>ก็คือได้แต่เตือนกันนะคะแล้วก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับใครอีกลักษณะการโอนก็โอนทั้งหมดสามครั้งโอนสามครั้งสามยอดค่ะเวลาไ,ไม่ถึงไม่ถึงก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึงถึงห้าโมงบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ ก็โอนไปเลยสามยอดแต่จ <Auf> ร <How to graduate> ิงๆเขาจะให้โอนอีกนะคะพอดีว่าเงินหมดแล้วอย่างที่เราได้บอกมาตรวจสอบได้เขาใหู้ให้มาไม่สามารถบทสอบได้หรอคะว่าทำไมนั่นน่ะสิคะมันก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องทำงานร่วมกันทั้งโทรมาพอดีเลยนี่ค่ะแสดงให้ดูเลยค่ะ โทรมานะคะตื่นหรือ,อยังครับคุณพี่จะมีการพูดคุยเล็กน้อยครับคุณพี่ตอนนี้หากว่างแล้วติดต่อเข้ามาหน่อยแล้วก็มิสคอเข้ามาเราวิดีโอคอลหาเขาเลยไหมคะอันนี้ก็เครื่องของ,ออของแม่เครื่องของแม่เาะรหม ค่ะจะ,อ,ะอยู่ไหนครับอยู่บ้านค่ะเดี๋ยวรอหนา้ากล้องดีกว่าครับค่ะหน้ากล้องนะครับนคบนเดินค่ะให้ทำอะไรนะคะอ่าทางนี้ไม่ค่อยได้ยินคนระับค่ะ ไปทําอะไรคะวางไว้แล้วค่ะเห็นวิธีการของเขาไหมคะเอามามีออกกล้องออกไปจากกล้องได้แล้วเดี๋ยวมิสฉาชีพเห็นอีกเนี่ยค่ะเขาก็จะใช้โทนเสียงประมาณอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยขนาดให้สัมภาษณ์อยู่อ่ะเขาก็ยังอย่างเงี้ยพยายามจะมิสคอลเข้ามาอยู่ตลอดเวลาค่ะก็ก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการยังไงพี่พี่คิดเห็นว่า ควรจะรับโทรศัพท์ตอไปเรื่อยๆไหมคะหรือว่าคุยกับเขาเรื่อยๆจนกว่าเขาจะยอมโผล่หน้ามาซึ่งเมื่อเช้านี้ค่ะพอเขาโทรมาอย่างนี้กูว่าเขาไม่ได้เห็นหน้านะจะเป็นโลโก้ของเขาเฉยๆมันมีช่วงที่เขาให้เห็นหน้าคะอ่าที่ให้เห็นหน้าเป็นตำรวจหญิงอะคะ่ะแล้วเรามีการแบบอันนี้เราไม่คุณแม่อัดเสียงไวะคะ้ค่ะแต่ว่าเราเราไม่ได้เห็นอันนี้คือจากการสอบปากคำคุณแม่แคมั้เราแครไหมใช่ไหม แค้นไหมถ้าจะบอกว่าไม่แค้นก็คงโกหกอะคะ่ะเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไรวะทํางานขนาดนี้เลยเหรอแต่ความแค้นมันก็ต้องก็ต้องสงบลงเพราะว่าถ้าเราโมแต่แค้นอะแล้วเราไม่ไปช่วยกันเป่าประกาศแล้วสื่อสารต่ออะคะ่ะเชื่อว่าทุกชั่วโมงมีคนโดนนะคะ,ะก็ไม่อยากให้มีคนโดนแล้วเอาไงกัมันดีจัดการ จัดการมันให้หน่อยได้ไหมคะโทรแจ้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วคะ่ะแล้วก็ไปลงบันทึกประจําวันแล้วค่ะแล้วก็จริงๆก็ก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องทําร่วมกันเนาะสื่อก็ช่วยกันกระจายข่าวคะ่ะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องทํางานร่วมกันในการช่วยเหลือประชาชนด้วยเพราะว่าถ้าจะให้มองปัจจุบันนี้ปัญหาปากท้องของชาวบ้าน ให้พู้ลงตรงก็คือบางคนแทบจะไม่มีจะกินอยู่แล้วโชคดีที่คนนี้ที่โดนคือแม่เราเราสู้เพื่อแม่เราได้ค่ะแต่คนอื่นอะ่ะบางคนเขาไม่มีแม่แต่จะกินแล้วมาหลอกเขาหมดบัญชีแบบเนี้มันไม่โอเคค่ะก็หน่วยงานไหนช่วยกันได้ก็อยากให้ช่วยๆกันในการลดปัญหาเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุด่เราไม่แสดงเพราะว่าาอยากเกลัวว่าจะจับตัวเขาไม่ได้หรือว่าทางหน่วยเขาอยากให้ให้ก่อน อ่าไม่ไม่ไม่ได้แสดงตัวเพราะไม่ไม่ได้เพราะอะไรคือแค่เราทําตัวไม่ถูกอะคะ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปยังไงต่อแล้วเราก็แค่อยากรู้ว่าคนที่มาหลอกแม่มาหลอกแม่เราอะ่ะเขาหลอกด้วยยังไงหรอน้ําเสียงแบบไหนหรอทาไมแม่เราถึงเชื่อเราอยากเราอยากรู้อยากเห็นด้วยตัวเราเองก็เลยให้แม่อะ่ะอันไหนแม่รับซิแล้วแม่ทําให้ดูซิว่าแม่คุยกับเขายังไงแล้วพอเห็นวิธีการพูดคุยและวิธีการข่มขู่ของเขาแล้วก็เลยรู้เลยว่าอ๋อพูดแบบนี้ไง คนแก่อยู่ที่บ้านเขาถึงกลัวไงไมาใช้เสียงขู่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวจะจะ,จะลงคลิปให้ดูอะคะ่ะว่าประมาณว่าแบบอะไรแล้วหน้าเขาพูดอะไรนะจะตื่นกี่โมง,จะ,โมงจะตื่นกี่โมงเนี่ยฮะจะตื่นกี่โมงผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณต้องรายงานตัวทุกชั่วโมงคุณจะตื่นกี่โมงจะนอนทั้งวันหรือไงไม่ให้เกลียดกันบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโหขนาดเรามีสติอะเรา เราฟังแล้วเราเรายังตกใจอะ่ะเราถ้าคนที่กําลังกลัวอยู่อะคะ่ะโปรยหัวมาว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วเราผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้าน<ม>เขาจะยังไง<ม><ม>น่าจะไม่รู้ค่ะ<ม><ม>เพราะว่า<ม>เขาคงไม่รู้หรอกค่ะเพราะบางทีเขาก็โทรมาจริงๆก็จริงๆตัวเองก็โดนเหมือนกันนะคะ<ม>เขาก็บอกว่าเนี่ยคุณอะไรมีเงินตรงนี้ก็บอกว่าโอ้ฉันไม่ได้รวยขนาดนั้นเราก็วางหูใส่ก็แค่นั้นเองคือจริงจริง แค่ไม่คุยต่ออ่ะมันก็จบไงแบบค่ะเขาก็ฟีลประมาณว่าเหมือนกำกับเอาไว้แล้วอะค่ะว่ายอดแต่ละยอดจะต้องเข้ามากี่โมงอะไรยังไงซึ่งถ้าเราอะไม่ได้โทรคุยกับแม่หมดแน่ๆหมดหมดไม่เหลืออะไรเลยเพราะวอ่า๋อเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานอ่ะไปที่แบงก์แล้วก็แจ้งเขาตลอดเวลาอยู่แล้วว่า ก้อนเนี้ยมันต้องรอเคลียร์ลิงนะแล้วมันจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้ถึงจะได้คิดว่าที่เขายังวิดีโอคอลหาไม่อยู่อ่ะพอเขาลอก้อนก้อนต่อต่อไปที่เขากำกับอยู่ว่ามาแล้วเข้ามาในบัญชีแล้วจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยคะตอนนี้เราก็อ,อายัดบัญชีอะไรยังไม่ได้อายัดบัญชีนะคะหรือว่าต้องอายัดบัญชีเลยมันอ,อายัดบัญชีเามันต้องอายัด ไอ้อาเรนบัญชีเขาไปไปแบงก์กันแต่ตอนนี้ในในบัญชีไม่มีเงินนะคะก็เป็นข้อดีว่าเออมองในแง่ดีนะคะแม่คงไม่โดนครั้งที่สองเพราะว่าหมดบัญชีแล้วค่ะใช่ค่ะ ก็คือแค่อยู่บนเวทีอ่ะท้าเมื่อกี้เห็นอ่ะอยู่บนเวทีก็คือมองตลอดว่าแม่อยู่ไหนเพราะว่ากลัวว่าเขาไปเข้าห้องน้ําแล้วแบบมีใครมาโทรคุยกับเขาตอนนี้ไม่ใช่แม่หน่อยนะลูกอ่ะหน่อยกว่าแม่อีกเพราะมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราบกพร่องในฐานะของการเป็นลูกที่แบบ ไไมไมมเราล่่ดูแแให้ีน่ากลัวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีข้อมูลของเราแทบจะทุกอย่างเนียนและสมจริงมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วหากมีสายแปลกๆหรือคนแปลกๆติดต่อเข้ามาต้องมีสติตรวจสอบให้ดีก่อนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิชชาชีพนะคะ